สวัสดีครับผมต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับวันนี้ ต๋องพามาดูรถรีโว่4ประตูตัวใหม่นะครับผมนะล่าสุดเลยนะครับปี 2021 นะฮะ นะตัวเริ่มต้นเนี่ยมากับไฟหน้า ตัวนี้แล้วนะครับเป็นไฟหน้า Bi Beam LED นะครับมาให้แล้วพร้อมไฟ Daytime นะครับ มีพร้อมแล้วนะครับรุ่นที่แล้วนะครับผมจะยังไม่มีนะตัวนี้ 2021 มีแล้วนะครับเป็นไฟ Bi Beam LED นะครับผมนะตัวเริ่มต้นเนี่ย ราคา 824,000 นะครับจะได้ล้อแม็กขอบ 17 นะครับอย่างที่เราเห็นกันขอบ 17 เป็น รมดำนะครับเป็นสีรมดำนะครับออกเทาๆ นะฮะ นี่มาดูกันนะ เกียร์ธรรมดานะครับราคา 824,000 บาทนะครับ ชมภายในนะฮะ ภายในก็ยังมี อุปกรณ์ออปชั่นเหมือนเดิมนะครับคล้ายๆเดิมนะครับ นะครับมี Eco Mode Power Mode นะครับแต่ว่าเราจะมีตัวหน้าจอนะครับหน้าจอเป็น MID หน้าจอสีแล้วนะครับผมนะแล้วก็ control พวงมาลัยทั้งสองข้างนะครับมี control พวงมาลัยสองข้างแล้วนะครับ นี่ตัวเริ่มต้นนะครับผมนะออปชั่นเนี่ยมาให้ครบเลย นะฮะ มาให้ครบเลยนะครับ มีมาให้ครบแล้วนะครับผมนะ พร้อมไฟท้าย LED นะครับไฟท้าย LED มีมาให้แล้วนะครับ มาพร้อมไฟท้าย LED แล้วนะฮะ ที่สำคัญราคานี้นะครับคุ้มๆเลย นะครับราคาคุ้มๆเลยนะฮะ 824,000 บาทนะครับนี่พวงมาลัย control ทั้งสองข้างนะครับด้านซ้าย control เครื่องเสียง บลูทูธรับสายวางสายนะครับผมนะแล้วก็มีคำสั่งเสียงที่หน้าจอ DVD นะครับ ด้านขวาเนี่ยจะ control เกี่ยวกับระบบน้ำมันนะครับผมนะ ระบบความเร็วดิจิตอลนะครับมีให้มาให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างก็จะเป็นตัวใหม่นะครับผม Superflex Suspension นะครับ จะ มีแหนบที่นุ่มขึ้นนะครับโช้คที่นุ่มขึ้นนะครับผมนะ ไม่กระด้างนะครับสะเทือนน้อยแล้วก็เกาะถนน นะฮะ นี่เรามาดูช่วงล่าง ในช่วงล่างนะครับถ้าเป็น4ประตูตอนนี้แหนบจะเป็น3แผ่น นะครับ เหมาะสำหรับทั้งการบรรทุกแล้วก็การขับขี่โดยสารปกตินะครับทั่วไป นะครับ นี่ที่สำคัญเลยคือหล่อแล้วนะครับรุ่นแรกก็หล่อแล้ว ได้ไฟ Bi Beam LED นะครับผม นะฮะ นะ สอบถามโปรโมชั่นใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผมนะมีลิงก์ add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ต๋องนะครับผมนะเริ่มต้นนะครับ4ประตูนะครับผมนะตัวเริ่มต้นเนี่ยราคา 824,000 บาท นะครับเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ขยับไปที่เกียร์ออโต้ 872,000 บาทนะครับผมนะ4ประตูทุกรุ่นนะครับผมนะสอบถามได้ทำฟรีดาวได้นะฮะ ฝากกดติดตามนะครับผมนะYouTube ช่องต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับผมนะแล้วก็ Facebook ต๋องโตโยต้าตัวจริงนะครับผมนะ add เฟซ add ไลน์มาคุยกันได้สอบถามรายละเอียดได้นะครับผมนะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากมากครับผม